ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาคนสอนปลอดภัยปลอดภัย ไม่
ก็พี่ไง
นั่งนู้นไหมนั่งนู้นได้เดี๋ยวพานั่นไป
Hey
แต่ว่าไปสองคนจะได้ไปเป็นเพื่อนกัน
อะไรอะ I want the one play this one อันนี้
ได้ ไม่มีใครจะพายคายักเล่นเปล่า
No.
แต่พายคายักแล้วขึ้นมันจะ
พี่ซีน่าไปด้วย Tell this brother.
สามสามสามลงอีกลำอันนี้ยืนยาก
Hmm? อันเนี้ย funny.
เดี๋ยวพาไปคายักลำ
อ่ะ funny. I want I think this funny. I want to try.
Yeah, you can try.
You can teach me?
Yeah,
Teach me.
yeah.
Okay. Mm. You teach me. I want to play.
ไม่ใครใครจะถืออะไรยังไงยังไง
หนูเอาไปวางแล้วแต่หนูสอน
ไหนคุณไม่ยืนอ่ะ
อะไรนะ
ไม่งั้นคุณพายพายพายเล่นคุณ
for อะไร
พายเล่นกับน้องสาวได้ไหม
ได้ก็พี่ก็จะมารับนี่ไง
ไม่โหไปกันสองคนไง
หืม
ไปได้
What?
ไปไปลำอื่น พาไปลำอื่น
เอาอันนี้ไปเก็บใช่ปะ
อันนี้มันแบนไปหน่อยฮะน่าจะลำบาก
อะไรนะ
เปลี่ยนเกง แล้วผมจะเปลี่ยนสายตั้ง ไม่มั่นใจ
Can for you? Hey. Shake. Okay.
Okay. โอเคนั่นนะ Safety.
Safe.
Safety first.
Safe.
โอเค
โอเค safe careful careful.
ไม่ดูของหนูบ้างของหนู safe ไหมอ่ะ
You is Charlie Tip?
Uh, Sammy.
So, oh, Sammy, brother.
Yeah. No. Uh, yeah, yeah.
Sammy Tip. Okay. Brother,
เก่ง
brother, I want play.
โอเค
You can teach me?
อ่าช่วยสอนช่วยสอนได้ไหมครับ Teacher teach.
Teacher me.
Yeah.
I I want play. Can. Can.
Go go. อ่า No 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 no.
ชาลีสอนด้วยเหรอชาลีครับ ชาลี
Wait wait wait, Charlie teach you.
Kiss me.
Yeah.
สอน
Teacher, teacher.
Yeah, teacher Charlie teacher.
Okay.
Dangerous.
He uh teacher not want to
ชาลี เอ่อ teach สอนขับหน่อยครับ
teach me teach me
ใช่ ได้ไหม
เดี๋ยวผมพาลากนี่ก่อน
Can
แคนแคนเดี๋ยวเดี๋ยวพาลากก่อน แต่ว่าจะเอาอันนั้นยังไงดี
อะไรครับ
ผมเดี๋ยว
แต่แจ้งก็เอาอะไรครับ
หนัก น้ำหนักหนัก
เออ hard แบบ
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจสวย吗
Beautiful.
มี
ขอบคุณค่ะ
You and you.
โอเค people สวย
อ่าโอเคสบายใจ
สบายใจ
ถ้าตอบว่าไม่ก็คือขึ้นขึ้นฝั่งละ
Beautiful and so cute.
มี เนาะ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้พี่ถือสองกล้องเลยเหรอ
ฮ่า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 อะไรอะฮ่าฮ่าฮ่า
กล้องชัดมากเลยค่ะขนาด
just ฮ่าฮ่าฮ่า
ชัดกว่าแบบจริงอีกอะ
อู้
ไหนเจ้านี้
อันนี้อันนี้ อันอันไหน safe กว่ากัน
เอ่อโซฟา
อันไหน
safe กว่าครับ
ก็โซฟาแดงเซฟ
โซฟา safe กว่าครับ
อะไรอะ
แต่อันนี้อันไหนสะดวกกัน
เป็น banana boat ไหม banana boat ไหม
banana boat ไม่ safe เดี๋ยวกินน้ำเยอะครับ
มันความง่ายยิ่งตัวสั้นยิ่ง
คุ้งขิง
หืม
ง่าย
อันนี้ก็ได้ไปยังไงมันก็ต้องเปียกอยู่แล้ว
หรือลองตัวยาว
อันไหนก็เปียกจริงๆค่ะ อันไหนก็เปียก พี่หนูช่วย
Thank you. โอ้
พี่เอานี่ออกให้อย่าไปจับ
คอมเมนต์รันมาก แต่อ่านไม่ทันเลย
อ่า so small this one
ฮะ
so small small I want to
Same same ฟ้า same same อันนี้
same same
one more one more
อ๋อ อันนี้นั่งไปเลยอาจจะ
มาเร็ววาง โค้ง
Motorcycle but I will be
พากัน
Okay Okay be careful Go.
เกิดอะไร
โอ้โห
โอ้
เบาๆครับ
ใช่ มันต้องโยนใช้แรงหน่อย
เบาๆค่ะ
ใช่
ขึ้นไหมนะ เดี๋ยวแรกแบบว่าพยายามไม่คว่ำมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
Sit.
No.
Uh no no no
หันทางวันนี้
yeah.
อ่าอ่า
You can
เนี่ย
yeah
ตอนนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ
Yeah.
ขอโทษผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่า
Okay.
อยู่บนน้ำแล้วก็
ไปเลย
เองมา
ถือสองกล้องเลย ตอนนี้ดูของพี่จีน่าแล้วก็ของขุยอันด้วยนะครับ นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วไปเลยไปเลย แต่ตอนนี้ก็จะไม่เห็นพี่จีน่าแล้ว ตอนนี้คนที่ร้องเพลงเป็นน้องชมพู่นะครับเป็นน้องชมพู่ร้องเพลงอยู่ครับ พยายามจะถ่ายให้ดีครับผม เป็นน้องชมพู่ครับน้องชมพู่ร้องเพลงครับ ซอโดนแกล้งใช่ชาลีขับเจ็ตสกีไปใกล้พายเรือ กลับกลับเข้าฝั่งแล้วจากที่ออกไปเจ้าพระยามา เนี่ยฮะต้นเสียงต้นเสียงมาแล้วครับต้นเสียงมาแล้ว
เลยกลับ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 เลย
ต้นเสียงมาแล้วต้นเสียงมาแล้ว ทุกคนที่ตามหาต้นเสียงเสียงกรี๊ดมาจากใครเสียงกรี๊ดมาจาก ตอนนี้
เสียงกุ้ง
ไปไม่ถึงขุยอันแล้วฮะ
มีแรงไหมก่อน ทำไมเขาไปตายอยู่ตรงนู้นนะ
จะเอาน้ำออก เขาทำอะไรกันอะ
น่าจะมีคนตกน้ำนะ
จริงเหรอ
ไม่รู้
มุมที่ถ่ายตรงนี้มันมีเอ่อเครื่องเล่นบางอยู่ก็เลย
ยืน
ไปไม่ถึง
เดี๋ยวซ้อนทำไมอะ
ได้ ครับ
ปลาสวายตอด ปลาสวายตอดไหม
ตอนนี้กำลังเซตน่าจะตกน้ำกัน
มีปลาอยู่ไหน ปลาตอดปะ
ไม่เห็นปลาเลย แต่พี่แน็กเพิ่งปล่อยวันนี้เลยนะ
อ่า
พี่นะเวลาแบบ พี่ก็แบบว่าชอบไปอยู่ในสระ
เอ่อเป็นน้องคุงขิงนะครับน้องคุงขิงกับขุยอันนะ
พี่ไม่ลงมาเรียกเลยค่ะ
เอาหัวพี่ลงไปแทนได้ปะ
ไม่เอา จะไม่
แบบอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยได้ปะ
ได้ อุ้ย
วีเอ็งแปลกๆอยู่นะ
เป็นน้องคุงขิงขับนะครับขุยอันซ้อนนะครับ
โทรศัพท์จะตกน้ำปะ
ส่วนพี่แน็กก็เกาะมา
อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะดูหน้าพี่
นี่น้องคุงขิงเอาคืนนะ เป็นไงล่ะ
เสียงใครก็ไม่รู้
น้องคุงขิงเอาคืนนะเอาคืนพี่ชาลีนะครับ
อ๋อพี่แน็กอยู่บนไอ้นั่น
โดดน้ำแล้วตะโกนมาช่วยหน่อย แปลกๆปะพวกเราตอนเนี้ย แปลกๆปะ
สาวซิ่งสาวซิ่งฮะ
ใช่อะไรด้วย อ๋อมันคือไอ้พลังจากเจ็ตสกี
เออ ถ้านอนอยู่เอง ข้ากำลังฉีดเป็นผมอยู่ โอ้ยโอ้ย เย็นสบายหาอะไรล่ะหนาวชิบหาย
ร่วง ใช่ วันนี้แว้นแว้นแว้นแรงไปหน่อยร่วงไปแล้วครับ
ตกน้ำไปหมดทั้งสามคนเลย
จริงเหรอ
ใช่ ตกน้ำหมดทั้งสามคนเลย
คุ้งขิงพาคว่ำ
อากูขิงขับเหรอ
ทิ้งข้าวว่า ข้างล่างก็ร้องกันสนุกเหมือนกัน พี่จีได้มาไปเรียนเต้นอ่ะหนู ง่วง ไม่ค่ะเดี๋ยวหนูว่าเข้าน้ำ
คนในน้ำสวยใช่น้องแซมมี่ร้องเพลงร้องเพลงแอบสองทีเอ้ยแค่สองทีเร็ว
คิดถึงเธอเธอรู้ไหม ขอคิดถึงเธอได้ไหม ไม่รู้ไม่เป็นไรฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้ เพราะรู้ว่าเธอไม่รักเลยไม่กล้าพอจะทักบางวันแค่อยากจะรู้ว่าเธอสบาย พี่ร้องเพลงมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
แค่สอง
แค่สอง โอ้ย กี่โมงแล้วพี่เราจะตื่นมา
กี่โมงแล้วอะคะ
พี่ต้องเปิดคำว่าไอ้โฮสมันขึ้นมา
อ่าห้าทุ่มสี่สิบครับ
ห้าทุ่มสี่สิบกี่โมงอยู่บ้าน ห้าทุ่มสี่สิบแล้วเหรอ พี่จะกลับไปดูซีรีส์เหรอ
เออ รู้เหรอ เขากำลังตกลงอะไรกันอยู่ไม่รู้ เขาบอกว่าให้พี่ขับแล้วเราซ้อน ป่ะพี่ ไหน ฮะตามไหน พี่ไม่เกี่ยวนะพี่ลอยพี่ลอยตัว พี่ลอยตัวเหนือดราม่า ไม่เกี่ยว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ